สวัสดีครับ ผมนายเอไก่ทอดหาดใหญ่เลเวอร์นามสมมุติโดยความที่ว่า Major Order นี้เราต้องไปบุกดาวหมึก แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้วิธีการกำจัดพวกหมึกสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำอาวุธที่ไว้ใช้กำจัดพวก Illuminate กัน อาวุธที่แนะนำก็ไม่มีอะไรมาก ผมแนะนำให้พวกคุณใช้ Eruptor ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หยอกเล่น <laughs> ก็เรามาเริ่มที่พื้นฐานกันเลยดีกว่า หลักการในการจัดของเนี่ยก็เป็นหลักการเดียวกันกับการจัด loadout แบบโซโล่เลย อย่าถามว่าเราต้องจัดอะไร แต่ถามว่าเราจะจัดไปทำไมก่อน ถ้าถามว่าเราจะจัดไปทำไมเนี่ย เราก็จัด loadout เอาไว้จัดการพวกศัตรูที่มีอยู่สี่ประเภท นั่นก็คือตัวเล็ก กลาง ใหญ่ และอื่นๆ ตัวเล็กก็จะเป็นพวก Watcher และ Voteless ตัวกลางก็จะเป็น overseer ทั้ง สาม ประเภท รวมถึง fleshmob และ Stingray ตัวใหญ่ก็จะเป็นพวก Harvester และ Leviathan ส่วนประเภทอื่นๆจะเป็นพวกบ้านและสิ่งแวดล้อมของศัตรู ก็จะเป็นพวก warp ship เสาไฟฟ้าและตาเลเซอร์ สำหรับข้อมูลและวิธีกำจัดศัตรูแต่ละตัวเนี่ย พวกซอมบี้ผมแนะนำว่าให้ยิงหัว แต่ถ้าหัวมันยิงยากไปเนี่ย ผมก็แนะนำให้ยิงขาให้ขาดแทน ปืนส่วนมากจะใช้แค่สองนัด หลังจากที่ขาขาดแล้วเนี่ย ซอมบี้ก็จะคลานอยู่ที่พื้นประมาณ ห้าถึงสิบ วิ แล้วก็ขาดใจตายแม่ ที่ผมแนะนำให้ยิงขาเนี่ยเพราะว่าเลือดตรงขามันน้อย และยิงง่ายกว่าหัวมากๆ เพียงแค่เรานอนลงไปแล้วก็กราดกระสุนจากซ้ายไปขวา หรือจะขวาไปซ้ายก็ได้ แค่นี้ก็ได้ละ Watcher ตัวนี้จะยิงตรงไหนก็ได้ตามกัน Overseer Overseer เนี่ยจะมีเกราะไหลอยู่ทั่วตัว ส่วนเกราะที่หัวจะเป็นเกราะ medium เกราะของมันจะเป็นประเภทที่ว่าแบบ เอ่อ ยังไงเดีย คือเอาอีทยิงใส่ก็เดินออกมาหน้าตาเฉยได้อะ คือคุณสามารถยิงเกราะออกทั้งตัวมันก็ยังไม่ตายอะ เนี่ยดูดิ <laughs> Overseer ใส่ว่าออ โอเค อืม ที่ผมจะบอกก็คือ ถ้าจะยิงผมก็แนะนำให้โฟกัสยิงเฉพาะจุดเอา จุดที่ควรโฟกัสก็จะมีอกและขา โฟกัสยิงส่วนนี้ง่ายมาก ส่วนตัวบินเราสามารถยิงกระเป๋า jetpack ที่ด้านหลังให้มันระเบิดได้เลย ก็ถ้ามันหันหลังให้นะ มาถึงศัตรูตัวที่พวกเราจะมีปัญหามากที่สุด นั่นก็คือ fleshmob หรือที่ผมชอบเรียกว่าไอเฮียอ้วนนนทก ใช่ใช่ผมเรียกว่านนทก เลือดของนนทกเนี่ยจะมีอยู่ถึง หกพัน ซึ่งถือว่าสูงมาก เกือบเท่ากับปลายไททันเลยนะ ที่มันมีเลือด หกพันห้าร้อย แต่ดีหน่อยตรงที่ว่าใช้อาวุธอะไรยิงก็ได้ สำหรับศัตรูตัวนี้จะไม่มีจุดอ่อนที่ชัดเจน แต่ที่แนะนำให้ยิงคือลำตัวและขา แขนนี่อย่าไปยิง ไม่แนะนำ ส่วนอาวุธที่ผมแนะนำก็คือใช้อาวุธที่มี ดี พี เอส สูงๆแบบพวก machine gun ลูกซองรัวอะไรอย่างนี้ อีกอันที่แนะนำคือใช้อาวุธที่มี damage ระเบิดหรือ damage พลาสมาจะดีมาก ส่วนในกรณีที่คุณจะปาเทอร์ไมต์ใส่เนี่ย ผมก็แนะนำให้ปาไปแค่ลูกเดียวพอ และที่เหลือเนี่ยก็ยิงเอาจะประหยัดระเบิดกว่า Stingray ต้องใช้อาวุธจากเกาะกลางขึ้นไปถึงยิงเข้า Stingray เป็นศัตรูที่ไม่มีจุดอ่อน จะยิงไปที่ไหนก็ได้ อาวุธ anti-tank ก็สามารถ one shot ได้เลย Harvester เราสามารถใช้อาวุธจากเกาะกลางยิงเข้าไปที่น่องขาที่เป็นส่วนดำๆตรงนี้ได้ ถ้าเป็น anti-tank คือสามารถ one shot ได้เลย คอมมานโดนัดเดียวก็ขาหลุดได้ Leviathan อันนี้ผมจะไม่ได้มาบอกจุดอ่อน แต่จะมาถามว่ามันหายไปไหน คือแบบมันโดนลากไปปรับปรุง ห้า สัปดาห์พร้อมกับแก๊ง Rupture Stain เนาะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ปกติ Leviathan เนี่ยจะอยู่ในด่านที่มีเอฟเฟกต์ของ Leviathan Blockade อยู่ ยิ่งถ้าเป็นด่านในเมืองเนี่ยมีโอกาสเจอแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แบบผมเข้าไปแล้วผมก็หามันไม่เจอ ไม่เห็นเลยอะคือแบบผมกำลังจะไปแจ้งความคนหายแล้วนะ เออพอ Leviathan ไม่มีมันก็เหงาขึ้นเยอะเลย แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณเจอ Leviathan เนี่ย ผมแนะนำให้คุณไปหาที่หลบจะดีกว่า ไม่ต้องไปสู้ อืม ศัตรูในดาวหมึกก็มีแค่นี้ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพวกสิ่งก่อสร้างต่างๆที่มีอยู่ สอง อัน นั่นก็คือเสาช็อตและเสาเลเซอร์ เสาช็อตต้องใช้ระเบิดอย่างเดียวเท่านั้นในการทำลาย อะไรก็ได้ที่มันระเบิดได้ ส่วนเสาเลเซอร์ก็ใช้ระเบิดเหมือนกัน แต่ถ้าระเบิดหมดเราก็สามารถยิงเข้าไปในลูกตาของมันเพื่อทำลายได้ ใช้ปืนอะไรก็ได้ มาถึงอย่างสุดท้ายนั่นก็คือบ้านหรือยานที่จอดอยู่ นอกจากการยิงเกราะและปาระเบิดเข้าไปในยานเนี่ย ก็ยังมีวิธีอื่นๆในการทำลายยานโดยที่ไม่ต้องเปิดเกราะอยู่ นั่นก็คือการปาเทอร์ไมต์ให้ติดยาน เรียก ห้าร้อย กิโลกรัมลงมา เรียก orbital laser และปา orbital barrage ส่วนวิธีอื่นๆที่ทำลายบ้านได้เหมือนกัน แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ก็จะเป็นการเรียก orbital precision ลงมา orbital gas strike Eagle air strike Eagle strafing run และอีก สอง วิธีที่เพิ่งเข้ามาใหม่ นั่นก็คือการปา orbital smoke และ orbital อี เอ็ม เอส แต่ สอง วิธีนี้ต้องยิงเกราะทิ้งก่อนถึงจะ work เอาจริงๆ วิธีที่ผมบอกไปนี่คุณไม่ต้องจำทั้งหมดก็ได้จำแค่อัน สอง อันแล้วก็เอาไปใช้แค่นั้นก็พอละ โอเค หลังจากที่เรารู้ว่าศัตรูมีอะไรบ้างแล้ว เราก็มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่จำเป็นในการจัด loadout กันดีกว่า สิ่งที่ผมคิดว่าจำเป็นเนี่ยมีอยู่ สอง อย่าง ของที่ไว้ใช้จัดการ Harvester และระเบิด อะไรก็ได้ที่มันระเบิด เอาไว้ใช้ปิดบ้านและทำลายเสาไฟฟ้า ของที่จำเป็นก็มีแค่ สอง อย่างนี่แหละ ที่เหลือคุณจะพาอะไรไปก็ได้ อาวุธหลักที่แนะนำสำหรับใครที่เริ่มเบื่ออาวุธเดิมๆเพราะเล่นมาแล้ว ห้าร้อย รอบเนี่ย ผมก็มีอาวุธอื่นๆมานำเสนออยู่ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ อาวุธที่แนะนำ Coyote Liberator Carbine Tenderizer Amendment Reprimand Cookout Breaker Incendiary Crossbow Eruptor Sickle Double Edge Sickle Scorcher Purifier และ Jar Dominator ในส่วนของ Stratagem นอกจาก ห้าร้อย กิโลกรัมและ Napalm Barrage แล้วเนี่ย ถ้าเป็นของดีเลยก็จะเป็น Grenade Launcher เคลียร์พวกตัวเล็กๆกลางได้ดีกำจัด fleshmob ก็ได้ จัดการตัวบินยากนิดนึง แต่ไม่สามารถจัดการ Harvester ได้ Autocannon ปืนที่จัดการได้หมดทุกอย่าง กระสุนโหมดเอฟเฟกเอาไว้ใช้ยิงขา Harvester กระสุนโหมด Flak เอาไว้ใช้จัดการทุกอย่าง ซอมบี้ Overseer fleshmob Stingray แถมเอาไว้ใช้ยิงเกราะเปิดบ้านได้ คิดซะว่าปืนนี้เป็น Eruptor เวอร์ชันที่ดีกว่าแล้วกัน ตาวาดปืนนี้ไม่ต้องคิดเยอะ ปรับโหมดปืนเป็นยิงไวสุดแล้วก็กาดกระสุนได้เลย โคตรมันผมบอกเลย Guard Dog ธรรมดา ไม่ใช่ Guard Dog เลเซอร์หรือ Guard Dog แก๊สนะ Guard Dog ธรรมดานี่แหละ ความสามารถพิเศษของมันก็คือสามารถ headshot หัวซอมบี้ได้แทบจะทุกตัว โคตรดี ดาวอื่นไม่เป็นอย่างนี้นะ ป้อมที่แนะนำก็จะมีอยู่แค่ป้อมเดียว นั่นก็คือ Gatling Sentry ฆ่า Fleshmob ได้ไวมาก อาวุธ Anti Tank ที่แนะนำในกรณีของอาวุธ Anti Tank เนี่ย พวก Recoilless Quasar Spear ผมไม่แนะนำให้พาไปสักเท่าไหร่ เพราะศัตรูที่ไม่ต้องใช้อาวุธเจาะเกราะ Anti Tank นี่คือแทบจะไม่มีเลย นอกจาก Leviathan ซึ่งตอนนี้หายไปไหนไม่รู้ อาวุธ Anti Tank ที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็จะเป็น E และ Commando ซะมากกว่า ไว้ใช้กำจัด Harvester สามารถพกมาได้ตอนที่คุณเอา Grenade Launcher และ Stalwart มาเล่น อาวุธอื่นๆที่ดีก็มีอีกนั่นแหละ แต่ของพวกนี้จะเล่นยากหน่อย นั่นก็คือ W A S Airburst Rocket Launcher Epoch และ E Napalm W A S สามารถกำจัด Overseer ได้ในนัดเดียว Fleshmob ก็สี่นัด ข้อดีคือจัดการตัวที่บินบินอยู่ได้ดีมาก ข้อเสียคือต้องยิงระยะกลาง และบางทีก็ยิงไม่โดน เพราะกระสุนมันเลี้ยวไม่ไหว Airburst Rocket Launcher ปืนนี้ถ้าใครมีความสามารถก็ไปเล่นได้เลย damage เยอะมาก Epoch ปืนนี้ก็ดีอยู่ ข้อเสียอย่างเดียวคือต้องนั่ง reload แล้วก็นั่ง reload บ่อยด้วยนะ นั่งบ่อยกว่ายิงอีก E Napalm ใช้เผาในตอนที่มี dropship หรือจะใช้ยิงในตอนปกติก็ได้ ส่วนอาวุธอื่นๆที่ไม่ได้เป็นอาวุธที่ดี แต่ยังอยู่ในขั้นแนะนำเนี่ย ก็จะเป็นพวก Machine Gun และ Heavy Machine Gun อันนี้ยิงสนุกมาก ถ้าใครจะพาไปผมแนะนำให้ใส่ชุดลด recoil หรือชุดหันไวไปด้วย แต่ผมแนะนำชุดลด recoil มากกว่า Directional Shield ไว้กันกระสุนที่ Overseer ยิงมาได้ ใช้คู่กับ Crossbow ถือว่าดีมาก Eagle Strafing Run Eagle Airstrike Eagle Cluster Bomb ใช้ได้ดีในการกำจัดพวกซอมบี้และ Overseer Fleshmob ก็เจ็บระดับหนึ่ง ป้อม เอช เอ็ม จี ป้อม Grenade Launcher แต่อันนี้ใช้โคตรมันอะบอกเลย แต่ใช้ใช้ยากด้วยนะ ป้อมเทสลาป้อม rocket ป้อม autocannon ป้อมพวกนี้มันใช้ได้ดีแหละ แต่ผมยังรู้สึกว่ามันใช้ยากนิดหน่อยอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือกด Subscribe ให้กับช่องผมยังไงล่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณเหล่าแมวเป้าที่สมัคร Member Support ผมด้วย พวกคุณได้ทำให้ผมมีตังค์ไปซื้อไก่และทอดไก่กินเอง อันนี้ต้องขอบคุณมากจริงๆ เป็นแมวแท้ๆแต่ไม่กินปลาไปกินไก่ เออ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่คลิปหน้ามีแน่นอน เอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย